สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนี้จะมีเรื่องเด่นอะไรไปรับฟังกันค่ะ สัปดาห์ที่สาม ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตโดดเด่น ในวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรมาเล็งลัคนาเป็นมหาอุดร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตร เรียกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ มองว่าปัญหาและอุปสรรคจะเริ่มลดน้อยลงแต่ยังมีอยู่นะคะ จะมีโอกาสดีๆที่ได้รับนะคะ จากเพื่อนญาติพี่น้องหรือว่าสังคมค่ะ อาจจะเป็นโอกาสทางการงาน การได้คอนเนคชั่นที่ดีๆ หรืออาจจะได้รับโอกาสในการปฏิบัติหน้าที่อะค่ะ หรือว่าได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของการมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือสังคมของผู้มีเกียรติคนที่มีความรู้ หรืออาจจะมีโอกาสได้รับชื่อเสียงคำชื่นชมอะค่ะ ทำอะไรช่วงสัปดาห์ที่สามเนี่ยมักได้รับการอุปถัมภ์และผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ก็อาจจะต้องระวังนะคะ เรื่องของรายจ่ายที่จะมีมาแบบปุบปับอะค่ะ เพราะว่าดาวเกตนะคะ จะโคจรมากระทบค่ะ ดาวอังคารเสาร์ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน รายจ่ายจะมีมาแบบปุบปับ อาจจะมาจากค่าบ้าน ค่ารถ การซ่อมแซมบ้านรถหรือค่าใช้จ่ายของบุตรหลานบริวาร ซึ่งเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ มองว่าการเงินเนี่ยไม่โดดเด่นสำหรับคุณเลยอะค่ะ ถึงคุณจะมีโอกาสดีๆในช่วงนี้ แต่รายจ่ายก็ต้องระวังด้วยค่ะ สัปดาห์ที่สี่ กู้เงินผ่าน มีเกณฑ์เป็นหนี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพอริ ซึ่งดาวอังคารสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินของคุณค่ะ ก็จะโคจรเข้าสู่จุดอับไปอีกหนึ่งเดือนครึ่งนะคะมองว่าก่อนหน้านี้เรื่องของการเงินของคุณก็ไม่โดดเด่น มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ท้ายเดือนนี้ค่ะ การเงินเข้าสู่ภพอริ ก็จะทำให้มีโอกาสได้เงินน้อยลงนะคะ หรือว่าเอาเงินเนี่ยไปเคลียร์หนี้ ก็แสดงว่าบางคนอาจจะกู้เงินได้นะคะ กลายเป็นคนมีหนี้นั่นเองนะคะ กว่าดาวการเงินของคนจะโคจรเข้าสู่ภพนี้นะคะ ใช้เวลาถึงหนึ่งปีครึ่ง แล้วก็จะอยู่ตรงนี้อยู่อีกหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ใครจะกู้เงินนะคะ ตอนนี้มองว่าโอกาสกู้ผ่านสูงมากเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเล็งลัคนาอยู่ได้คู่มิตร สำหรับคนที่ไม่ต้องการกู้เงินใครนะคะ แนะนำให้ช่วงเวลานี้นะคะ ใช้เวลาเคลียร์หนี้ให้มากที่สุดนะคะ คือทำตัวตามดาวค่ะ เพราะว่าคนตุลมีเกณฑ์สัมพันธ์เรื่องหนี้สิน หากใช้หนี้สินในช่วงนี้มองว่าโอกาสที่เจ้าหนี้นะคะ จะลดต้นลดดอกให้อีกอ่ะ จะมีสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาคือดาวแห่งคุณธรรม ประธานของฝ่ายศุภเคราะห์ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเรียกว่าหยวนหยวนยอมยอมให้คุณนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวค่ะ จะโคจรออกจากภพอริมาเล็งลัคนาทำให้ช่วงสิ้นเดือนนะคะ คุณก็จะออกจากภาวะการเก็บเนื้อเก็บตัว ออกมาสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ชีวิตจะมีความเร่งรีบมากขึ้น อาจจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำหลายๆอย่าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายรายเดือนในเดือนนี้สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology มีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ